สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนไกลบ้านออนเดอะเวย์ครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาจาก เอาจุดนี้ครับ คือจุดสี่แยกกุดเรือคำครับ มาอำเภอบ้านม่วงครับ ตอนนี้เกือบฮอดบ้านม่วงแล้วครับ 2 กิโลครับ พอดีมันมีเหตุการณ์ระทึกขวัญ มึงนางเอกนอนหลับ จนตื่นไหม เป็นจังไดเหตุการณ์มาฟังดู มาบอกให้เพิ่นฟังดู มันเป็นจังได ความรู้สึกแบบจังไดเวลาเขานอนหลับแล้ว มันพ้อเหตุการณ์แบบนี้ มันตกใจ คิดว่ารถลงคลอง ใจหายป๊าบเลยแม่นบ่ ตอนก่อนสิมาฮอดนี่มันหลับบ่ นอนหลับบ่ ฮะ นอนหลับสนิทเลยแม่นบ่ โอ้ โอ้ แต่ว่าผู้ขับนี่ก็ใจหายคือกันเลยครับ เนี่ยผมผ่านมาได้ 5-6 โลนี่ยังใจหายบ่เซาอยู่นี่ มันคือเป็นได้แบบนี้เอา แล้วพอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคนขับรถนี่เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เพิ่นสิมีวิธีแก้แบบใดครับ แต่ละคนเนาะ บอกสูตรเด้อครับ คือแบบว่ามันกะทันหันแล้วเฮาเอาบ่ได้อะ ตัดสินใจบ่ทันนะ สิไปแบบใด สิเบรกหรือสิลุย เดี๋ยวมื้อเช้าครับ เดี๋ยวสิพากลับไป เพราะว่าขากลับผมสิกลับไปเส้นนี้อยู่แล้ว ผมสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เหตุการณ์แบบใด มันจังใจหาย จังจนฮ้องตาย มันสะเดิดตื่นเลยอะ ผู้นอนอยู่ข้างหลังเนี่ย พาโดดหลุมใหญ่ครับ เบิ่งติล่ะครับ ของสะมุนเบิดเลยอะ เนี่ย ขนาดตัวนี้นะ มันสิอยู่ในนี่ครับ จนตกลงมาพี้อะ มันสิใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถ แต่ว่ารถนี่จักสิเป็นจังใด ตอนนี้จอดอยู่แยกบ้านม่วงครับ บ่กล้าจอดตรงนั้นนะ อยู่อำเภอบ้านม่วงเหรอตอนนี้ เพราะว่ามันรถไปเบิดเลยอะ เอา มีรถจะมาพอเข้าก็ครับ มันเป็นคลื่นแบบว่ามันบ่มีป้ายบอกนะครับ คลื่นแบบ โอ้ ลึก ลึกอีหลีครับ ลึกอีหลี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ มื้อเช้า ส่วนผู้นอนอยู่สะเดิดตื่นไหม ถ้าเป็นรถกระบะเปลือยที่ว่าเพิ่นใส่ปูนถุงมา หักแท้ครับ จังได๋ก็หัก เพราะว่ารถหมู่ผม ทีมงานผมมันเคยไปโดดอยู่ ไอ้ก่อนสิถึงนิคมคำสร้อยนะครับ ขาดเคิ่งเลยอะรถ เพราะช่วงนั้นมันสิเป็นลูกคลื่นนะ แต่ว่าคลื่นสิบ่ปานนี้ดอก ตัวนี้น่ะมันลง โอ้ มัน ผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบใด แต่ว่าแนมเห็นมันสิเป็นแบบคล้ายๆกับว่ามันสิเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานแล้วมันลุบลงไปเลยอะ ตอนนี้เบิ่งรถ สภาพรถก่อนครับ มีหยังเสียหายบ่ ถังน้ำ ถังน้ำ โอ้ ไปเลย เอียงเลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเลาะใหม่อีกครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด คิดว่ามันยางสิแตกพุ้นล่ะ ลงคักลงแน่ครับ เข้าเซเว่นก่อน ทำใจก่อน <laughs> ใจหายบ่เซาเลยครับ ตอนนี้อยู่อำเภอบ้านม่วงครับ สกลนคร เข้าเซเว่นแล้วครับ เดินทางออกไปอีก แผนมันสิอยู่เลยบ้านม่วงไปหน่อยนึงครับ หรือเป็นนำเสือนอนก็บ่แม่นเด้ครับ เพราะว่าตอนนี้แค่ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มยังบ่เคิ่งครับ ก็บ่ถือว่านอน บ่ถือว่าง่วงเนาะ โอ้ ผมก็ไปนอนข้างรีไซเคิลใหม่เนาะ แต่คือว่าล่ะครับ มันบ่มีป้ายบอกทาง เพราะว่ามันสุดมันหยังเนี่ย แล้วหัวรถมันเป็นหัวรถแบบนุ่มอะ มันก็เลยหย่อนยวบลงเลยนะครับ แต่ก็ถ้าแม่นหัวสปริง หัวธรรมดาเนี่ยก็สิพุ่งโด่งๆเลยแหละครับ ของนี่มุ่นเบิดเหรอ ครับ แผ่นเห็นแล้วมุมๆๆ ขับรถยามกลางคืนนี่อันตราย อันตรายเลยครับ ระมัดระวังให้ดีเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ชินเส้นทางนี่ ทางเส้นนี้ก็บ่เคยมาโดนเติบแล้วครับ บ่ได้มาโดนแล้ว ไปแต่ละรอบบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น นั่น เห็นบ่ล่ะ งานเข้าแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดทางยามใดอีกบาดนี้ ถ้าจอดจอดบ่ได้เด้นี่ นี่เห็นบ่ครับ มันสิเป็นรูปๆอยู่นี่นะ แต่ว่ามีฮอยรถเข้าอยู่ โอ้ย บ่มั่นใจครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน แต่เขามาลักเฮ็ดทางยังบ่ฮู้เลยบ่ได้มาโดนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต เนี่ย โอ้ ลงได้บ่เนี่ย วากลงมานี่ ก็จะเข้าถึงนี่ พูดออกมาอีก เอ้ย เนี่ยตัวสำคัญครับ <laughs> ต่อไปนอนเราคือลงรถบ่ได้เลยอะ หมาเพิ่น ตอนนี้เป่าเสร็จแล้วครับ กำลังจะกลับไปเมืองครับ ไปเมืองหลุมใหญ่ครับ พาไปดูหลุมใหญ่ ไฟแดงบ้านม่วงเลี้ยวขวาครับ เส้นนี้ออกไป สี่แยกกุดเรือคำแล้วก็สิไปสว่างแดนดินได้ครับ ออกจากนี้ไปประมาณ6 โลนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเมืองหลุมใหญ่ครับหลุมใหญ่ มันเป็นแบบใดมันคือโดดคักโดดแน่แท้ เนี่ยครับเลยบ้านโคกกล่องมาเนี่ยเอ้า โอ้มันมีป้ายอยู่ตัวนี่เขาบ่ได้อ่านเขาเสือนอนเนี่ย โอ้มีป้ายครับอันตรายสะพานสุดโอ้ย เนี่ย โอ้เลยบ้านโคกกล่องนะครับทางนี้ ลดความเร็วสะพานชำรุดข้างหน้า500 เมตร โอ้แสดงว่าเสือนอน
ความผิดเราเอง
อ๋อความผิดเขาเอง อ๋อมาโดดบักสนี่ว่าบ่ได้ลดเลยครับมึงเนี่ยป้ายถ้าเจ้ามาตั้งไกลไหม บ่แม่นสะพานนี่เป็นสะพานพุ่น เนี่ยลดความเร็วสะพานชำรุดข้างหน้า300 เมตรโอ้มันมีป้ายอยู่โอ้นี่เด้อครับเด้อ ระวังดีๆครับ โอ้สะพานใหญ่ตัวนี้ป๊าดก็เป็นตาย่านเด้อ ปัดโธ่ เนี่ย วับลงเลยครับเนี่ย โอ้สะพานมันสุด โอ้ โอ้ มันเป็นแอ่งลงเลยนะ ว้าวเดี๋ยวจะพามึงก่อน ว้าวเป็นตาย่านครับ โอ้น็อตคือลายแท้ เดี๋ยว พามึงก่อนครับ ดูครับ สังเกตมึงรถมาเด้อครับ เนี่ยคันนี้ก็ยังผ่อนอ่ะผมบ่ได้ผ่อนไหม มาแล้วก็มาเข้าหม่องนี้นะมาเห็นหม่องนี้ โอ้ จนผู้ยั่วน่ะจนตกใจไหม มึงอะ แล้วพอดีหัวรถมันเป็นหัวนิ่มๆพร้อมเนาะมันก็เลยมันอ่อนลงคักครับ ยวบยวบลงมันรถไป โอ้ โดดขึ้นนี่ปึ๊บรถ มันเป็นสะพานสุดครับ โอ้เป็นตะยานครับครับ โอ้นี่สังเกตได้เลยเนี่ยขนาดตัวนี้ยังลาวลงเลย เฮ้ย โอ้อันตรายมากเลยครับ ขนาดตัวนี้จนเล่าเอา เนี่ยเล่าเบิดเลยครับเนี่ย พูดเนาะ เส้นบ้านม่วงจะมากุดเรือคำครับ เตือนเลยครับผู้ใส่รถใส่ถนนครับผู้บ่ฮู้เส้นทางครับ เนี่ยเมืองด้วยตาเปล่าแบบนี้มันบ่น่ะเด้เวลารถเขาลงมาเลยนะครับมัน เพราะว่าสังเกตบางรถ เรียนมาแต่ละคันถ้าเจ้ามีแต่ผ่อนครับ ถ้าบ่ผ่อนนี่มีโอกาสครับเพราะว่ามันลงหลายหรอสะพานเลยครับดูระดับครับ เมืองระดับครับ เมืองรถคันนี้มา ว้าว วืบวืบวืบ แล้วมันมาโดดข้อตรงนี้ เดี๋ยวรถคันนี้ดีก่อนอ๋อหลุมอยาก อ๋อตัว รถคันนี้ดี ว้า ว้าน่ะ ขนาดรถไถน่ะ โอ้ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งก่อนครับ มึงสังเกตคันนี้มา ขออนุญาตจอดด้วยครับเด้อเพื่อ เตือน ผู้ใส่รถใส่ถนนเส้นนี้ครับกุดเรือคำอำเภอบ้านม่วงครับ เส้นลัดใส่สว่างแดนดินครับ เนี่ยในมาบ่พรเนาะ บ่พรอยู่ครับ โอ้ยรถผมล้อหน้าจนยกอยู่มองหันหนาว มันสิซัดใส่วุ่นน่ะซัดใส่มันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางโค้งพร้อมครับ แล้วมันสิมีป้ายเตือนอยู่มาตลอดเนาะเฮาบ่ได้สังเกตครับ เดี๋ยวพาไปเมืองป้ายเตือนครับ กุดเรือคำ4 กิโล ตัวนี้สิเป็น โรงงานเกลือสากล สกลหรือสากลเนี่ยครับเมืองไปลองดู ลดความเร็วสะพานชำรุดข้างหน้า <laughs> โอ้สิไปตรวจถ้าเจ้าบ่ได้แล้วสิ เจ้าของเสือนอนเอง300 เมตร มันก็เตือนมาแต่ทีเลย นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ ลดความเร็ว500 เมตร 500 300เราก็จะมีป้ายแดงไงตัวนี้ <laughs> โอ้ แม่ โอ้ยป้ายบักแก โอ้ ก็ไม่พลาดนักเอกเปลี่ยนอะแต่อยุแต่จดเสด็จตื่น
ขับรถแบบบอกแบบบ่ได้สังเกตว่าป๋าแบบ
โอ้ ขับรถเด้อครับเด้อ
แบบเพลิน
ไม่เห็น ป้ายบางใหญ่นึงแม่เกือบซ้ำตึกเลยแม่บ่เห็นแม่
เขามีป้าย
โอ้ยหรือมันอาจสิเป็นเสือนอนบ่ สารครับจังได๋ก็ ขับรถยามกลางคืนครับก็ นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าเขาบ่ได้ซอกแซกเขาบ่เบิ่งป้ายเบิ่งหยัง มันดีเด้ครับเวลาขับรถนี่คือเขาอ่านป้ายอ่านหยังนี่มันสิเฮ็ดให้สมองเขาบ่ตายสิให้เขาบ่ซื่อ เห็นนั่นอ่านรถครับอย่าว่าบ่อ่านครับป้ายนั่นป้ายนี่อ่านรถ หมู่บ้านนั่นบ้านนี่อันนั้นอันนี้ครับ ฝึกไว้ครับฝึกไว้นี่แหละมันพลาดแบบนี้แหละมันเผลอแบบนี้แหละ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้จังไดก็ใส่รถใส่ถนนครับระมัดระวังครับผม